แจ้งลูกค้าว่าค่าขนส่งเท่าไหร่ เราถึงจะมีการ
โอเคครับ เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวนิวจะถามแล้วก็ดาเป็นคนตอบ
สวัสดีค่ะ ดาจากบริษัท CPL INTER นะคะ ตำแหน่ง Sales Executive
ส่งสินค้าไปต่างประเทศมีขั้นตอนอย่างไร
ขั้นตอนแรกถ้าเกิดว่าในกรณีที่ลูกค้าส่งของเข้าโกดัง เราก็จะต้องมีการเปิดเช็ค เปิดเช็คของก่อนนะคะ
อย่าหยุดอย่าหยุดนี่เอาใหม่
มันก็ยากอยู่นะเออมันนึกอะไรไม่ออกเลยอ่ะ
ถ้าจะส่งของไปต่างประเทศมีขั้นตอนยังไง
ขั้นตอนแรกสามารถให้โกดังไปรับของหรือเข้ามาส่งของได้ด้วยตัวเองที่โกดังนะคะ แล้วเราก็จะมีการเปิดตรวจสินค้า แล้วก็ดูว่าสินค้าควรจะแพ็คหรือไม่ต้องแพ็คนะคะ เราก็เอาสินค้าออก ถ้าสมมุติว่ากล่องไม่ได้มาตรฐาน เราก็จะต้องมีการรีแพ็คของใหม่ค่ะ
อย่าแอบดู
No, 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 no.
ทำอย่างเดียว
เราก็
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เลยทำใหม่เลย
อะไรวะ
เอาเอาเอากล่องกลับมาเอากล่องกลับมาเอากล่องกลับมา เอากล่องกลับมา
ต้องตรวจเช็คสินค้าและมีการดูว่าต้องรีแพ็คใหม่หรือไม่ ถ้ากล่องไม่ได้มาตรฐาน เราก็จะต้องรีแพ็คใหม่
พูดดิ
เราจะต้องมีการนับสินค้าว่าทั้งหมด
เอาใหม่เอากล่องกลับมาใหม่เลย จะนั่งยิ้มทำไมเนี่ย
เราก็จะต้องมีการตรวจสอบสินค้าว่าสินค้าเข้ามาทั้งหมดกี่ชิ้น แล้วก็ดูว่ากล่องต้องรีแพ็คใหม่หรือไม่ ถ้ากล่องไม่ได้มาตรฐาน เราก็จะต้องรีแพ็คใหม่ โดยการเอากล่องของเรามาแพ็ค กล่องเราจะได้มาตรฐานการส่งออก
แหมอย่าแอบมองสิ
ไอ้ยะ
เอาไป
เมื่อมีการตรวจสอบสินค้าเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการรีแพ็คสินค้าใหม่ โดยการที่เราจะนับจำนวนสินค้า แล้วก็จะมีการเอาสินค้ามาห่อ bubble เพื่อที่จะแพ็คลงกล่อง
แหม
พูดดินะ
แล้วเราก็ต้อง หลังจากที่ส่งของเข้าโกดังเรียบร้อยแล้ว เราจะทำการเช็คของจำนวนสินค้า และก็แพ็คสินค้าด้วยการห่อ bubble ก่อนที่จะแพ็คลงกล่องนะคะ หลังจากที่เราแพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมีการ recheck ในเรื่องของขนาดและก็น้ำหนักทำการวางบิล แจ้งลูกค้าว่าค่าขนส่งเท่าไหร่ เราถึงจะมีการ หลังจากที่ของเข้าโกดังเรียบร้อยแล้ว ทางเราจะมีการ recheck สินค้า นับสินค้า แล้วก็ repack ของให้ใหม่ โดยการดูว่าต้องควรห่อ bubble หรือรองโฟม ทางเรา
เฮ้ยอย่างเงียบดิ
โอ๊ยหลังจากนั้นเราก็จะนำของลงกล่องโดยการ ปิดกล่อง
<laughs> เอาใหม่เลย
<laughs> ทำไมหลังจากที่เราแพ็คสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมีการ
เฮ้ยอย่ามอง
เราก็จะมีการ recheck ในเรื่องของขนาดแล้วก็น้ำหนักหลังจากนั้นเราก็จะทำการวางบิลให้กับลูกค้าลูกค้าชำระเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมีการ book ออกและส่งของให้ลูกค้าพร้อมกับ tracking
ไอ้ข้างหลังมันจะยิ้มทำไม
ก็ผิด